ดีค่ะ พาเพื่อนๆชมกุหลาบบานวันนี้ในสวนนะคะ แล้วก็ชมแมวตัวแสบค่ะ กำลัง เล่นในสวนกุหลาบนะคะ สวนดอกไม้ค่ะ ชอบขึ้นต้นมะลิค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมดอกกุหลาบนะคะ ชมแมวน้อยไปด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ กุหลาบนะคะ แล้วก็มีอีกช่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ ช่อนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็ชมต้นมะรุมนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวซูมนิดนึงนะคะ เนี่ยเขามีดอกแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ต้นมะรุมสวนพิลินนะคะอันต้นนี้เราปลูกเองนะคะ เนี่ยต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆว้าว โอเคค่ะ ลมเย็นๆค่ะ เห็นไหมคะโอ้ดอกสวยเลยค่ะ ว้าว อุ้ยดอกมะรุมนี่เขาว่ามีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเนี่ย ว้าว สวยค่ะสวย อ่ะเรามาชมต่อนะคะ มาชมกุหลาบเลยค่ะ นี่เรามาชมกุหลาบช่อนี้นะคะเพื่อนๆนี่กำลังขึ้นช่อค่ะสวยมากเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวได้ชมแล้วนะคะอันนี้สีชมพูนะคะกิ่งนี้ ถ้ากิ่งอย่างนี้ก็คือ ได้ชมแน่นอนค่ะเพื่อนๆนะคะ ว้าวสวยมากเลย อ่ะมาชมอีกช่อหนึ่งนะคะกำลัง แย้มแย้มออกมาค่ะสีชมพูหวานแหววเลยค่ะ นี่นะคะ ช่อนี้กำลัง จะบานนะคะ จะบานเต็มที่ค่ะ ตอนนี้ก็แย้มแย้มแล้วค่ะสีชมพูนะคะ แต่แต่ช่อนี้คือบานเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆอืม ชมแมวตัวแสบไปด้วยนะคะกำลังวิ่งเล่นกันค่ะ ในสวนนะคะ ต้นยะนางพิลินนะคะโอ้ยพังหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนุ ซนมากเลยอ่ะ เอาเอาไปเล่นใต้ต้นมะลิแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมมะลิหน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมมะลิกันวันนี้ดอกไม้ในสวนก็บานหลายชนิดนะคะเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมะลิ พี่ลิงก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะเก็บไปลอยน้ำดอกมะลิค่ะอันนี้ดอกตูมนะคะ ให้ชมแมวตัวแสบก่อนนะคะเนี่ย ดูดูหยอกกันโอ้ยต้นพริกพิลินเนี่ย นี่เธอ มาหยอกอะไรกันในนี้คะฮะ ดูดูดู หน้าตีนะเนี่ยนี่สโนว์นะคะตาสีฟ้าสวยค่ะเพื่อนๆตัวโน้นก็คือ คิมมี่นะคะหางยาวคิมมี่หางขอดสโนว์นะคะสีขาวสองตัว เล่นซนกันทั้งวันค่ะเพื่อนๆไม่มีหยุดหย่อนเลยค่ะ เอาเอาเอา อืม มันตัวอะไรสักอย่างนะคะเนี่ยมันกระต่ายหรือเปล่า เออเนาะ กระต่าย เอามาชมมะลิดอกตูมค่ะนี่ดอกตูมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังจะบานพรุ่งนี้นะคะโอ้สวยค่ะ อืม โอเคนะคะ ชมใบยะนางนิดหนึ่งกันเนี่ย แมวจอมซนชอบมาเล่นใบยะนางพิลินนะคะจะเอาไว้แกงหน่อไม้แล้วก็เอาปั่นกินน้ำยะนางด้วยนะคะ ในสวนหย่อมเราเล็ก คือแบบว่าเราปลูก ไว้ต้นหนึ่งค่ะแต่ว่า เขามี เขามีลูกไอ้มีเขามีดอกอะค่ะเป็นเม็ดเม็ดดอกเขานะคะสีแดงสีเขียวนะ แล้วก็ร่วงค่ะร่วงเต็มตรงนี้ค่ะ พี่ลินก็เลยเอามา ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เราเอาวางที่เตียงไม้ไผ่นะนี่ค่ะ นี่ต้นยะนางนะคะที่พี่ลินเพาะไว้นะคะนี่ค่ะ อืมกำลัง ต้นเล็กๆค่ะเดี๋ยวก็โตนะคะเราก็รดน้ำนะคะ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆไปชมต้นกระชายหน่อยนะคะ นิดหนึ่ง กำลังสวยค่ะ จริงๆจะพาไปดูใต้ติ่งนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะนี่กระชายค่ะเพื่อนๆต้นกระชายค่ะสวยค่ะ ก็คือชอบกินกระชายนะคะกินแกงส้มหรือแกง แกงเลียงก็ได้ใส่ใส่ทุบกระชายใส่นะคะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาด้วยค่ะพี่เรียนชอบกินนะคะ เพราะว่ามันเป็นยาด้วยใช่ไหมคะ เป็นเป็นแบบสมุนไพรที่ดีต่อร่างกายอะค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกินด้วยนะคะกระชายค่ะ กินเมนูขนมจีนน้ำยาหรือว่า เมนูเอ่อแกงส้มก็ได้ค่ะนะคะ จะทำให้สุขภาพดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ